ใส่ก่อนแป้งใส่ก่อน
เอาแป้งใส่ก่อนค่ะแป้งใส่ก่อนใจเย็น อ่า สลับกันนะคะ ระหว่างแป้งนมนะคะ
ตักกันเลย
ค่อยๆใส่
หมุนเบาๆลูกหมุนเบาๆไม่ต้องแรง
อันนี้ต้องเป็นเบาที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนื้อ
เอาใส่เลยครับสามรอบใส่สามครั้ง
ใส่ไปเรื่อยๆเลย
จะใส่
แบ่งใส่สามครั้ง
เพราะว่าไม่งั้นเนื้อเค้กมันจะแน่น
ใช่มันตีนานเนื้อมันจะแน่น
นมค่ะนม นมนม
โอ้ตาย
คือเราใส่สามครั้งอะให้มันหมด
เดี๋ยวรอรอรอแป๊บนึงให้ให้เขาตีให้ได้ก่อน
งานของเราพอ ใส่
<laughs>
ลองดูว่าถ้าทำไปรอพอ
เอออย่าอย่าแรงนะคะ อย่าแรงอย่าแรงอย่าตูบูเพราะมันจะทำให้เนื้อเราแข็ง
เอาใส่เลยครับอย่ารอนานครับเอาใส่รออย่ารอนาน กระบวนการนี้อย่าให้มันเกินหนึ่งนาทีหรือสองนาที
ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
เค้กเราจะกลายเป็นให้ลูกเทนนิสอะ
ใช้ไม้ไผ่ตะล่อมได้ไหมหรือว่า
เดี๋ยวรอให้แป้งมันแตกก่อน โอเคอาใส่ให้หมดเลยครับรอบนี้ใส่หมดเลย เบาๆลูกเบาๆเบาๆ
ช้า
เทเลย เทให้หมดเลย
เอาให้หมดค่ะเอาให้หมด
ถ้ารอว่าแป้งที่เราเทไปอ่ะมัน
เราต้องเกลี่ยไหมคะ
ยกขึ้นมาได้ก็ได้ อ่า โอเคมันแตก แป้งเราเทไปมันแตกแล้วเราก็ปิดมาคนเอาก็ได้ โอเค จุ่มลงไป
ปิดเลย
อ่า
อันนี้คือกระบวนการนี้ต้องให้เร็วที่สุด เพราะว่าถ้าช้ายิ่งตีนาน เนื้อเค้กของเราก็จะแข็งหนึบเหนียว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่า แล้วก็เติมน้ำมะนาวเพื่อลดกลิ่นคาวลดกลิ่นคาวของไข่
น้ำมา
ช้อนเดียวช้อนชา
จ้ะ อ่า
อันมีเครื่องมือแล้วก็ตูทำจริงๆเด้อ
ต้องทดลองค่ะ ต้องทำบ่อยๆ
ต้องลองทำไปเรื่อยๆครับ
อ่า อันนี้ก็ตะล่อมไปจนให้ได้ที่นะคะ